วันนี้กลุ่มผมนะครับจะมาพิสูจน์ทฤษฎีว่าทฤษฎีที่สิบดีว่า x คูณกับ x บวก y ได้เท่ากับ x จริงหรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าดูตามแผนของ logic logic gate นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ x มาคูณกับ x บวก y นะครับอ่านี่เราจะมาดูกันว่ามันได้เท่ากับ x จริงหรือเปล่านะครับ ดูได้จากไฟ แอล อี ดี ในวงจรนี้เลยครับ
อันนี้นะครับคือเส้นสีสีเขียวเนี่ยก็คือแทน x นะครับ แล้วก็เส้นสีน้ำเงินน่ะก็คือแทน y ครับ ซึ่ง x กับ y เนี่ยก็มาผ่าน OR gate ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายบวก ตอนนี้เราจะได้เป็นสมการ x บวก y ครับ แล้วก็ output เนี่ยจะผ่านมาที่สายนี้มาเข้าที่ AND gate ซึ่งเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็ไปคูณกับสายที่เป็นตัวแปร x ตรงนี้นะครับ มันก็จะสุดท้ายได้เป็นสมการสุทธิก็คือ x บวก y แล้วก็คูณด้วย x มาเข้าที่เส้นเส้นนี้แล้วก็เข้าไปที่หลอดไฟนะครับ ถัดจากนี้เดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดูว่าถ้า x มีกระแสไฟหรือ
ก็คือ x เป็นหนึ่งนะครับ
x เป็นหนึ่งหรือว่า y มีกระแสไฟเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ เคสแรกนะครับ ตอนนี้ x ไม่มีกระแสไฟก่อน แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยมีกระแสไฟผมเสียบไปนะครับ ไฟต้องไม่ขึ้นนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เคสที่เคสเคสศูนย์ก็คือศูนย์ศูนย์ก็คือไม่มีไฟนะครับ แล้วก็เคสศูนย์หนึ่งเนี่ยก็คือไม่มีไฟเหมือนกันครับ
อ่าเคสศูนย์ศูนย์กับเคสศูนย์หนึ่งไม่มีไฟนะครับ ก็เลยให้เป็นศูนย์ศูนย์ครับ เพราะว่าไฟไม่ติดก็คือถือว่าไม่มีกระแสไฟผ่าน แอล อี ดี
ครับ มาเคสต่อไปนะครับ x เป็นหนึ่งนะครับ ส่วน y เป็นศูนย์ x เป็นหนึ่ง ส่วน y เป็นศูนย์
อ่ามีมีไฟติดนะครับ เราเลยถือว่าผลลัพธ์ของวงจรนี้ก็คือเป็นหนึ่งครับ เพราะว่ามีกระแสไหลผ่าน
แล้วก็เคสต่อไปก็คือ
ที่แอล อี ดี
x x เป็นหนึ่งแล้วก็ y เป็นหนึ่งครับ ก็มีกระแสไฟครับ ก็สรุปได้ว่ามันขึ้นกับ x ครับ
ก็ก็คือถ้าดูจากตารางนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะเห็นเลยนะครับว่า เออ มันก็เหมือนกับค่าของ x เลยครับ ก็เลยสรุปได้ว่า x คูณกับ x บวก y ได้เท่ากับ x ตามทฤษฎีบทครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ